สวัสดีค่ะ วันนี้ Magrood มาชวนคุยนะคะ ในหัวข้อมีเงินมีความคิดแต่ไม่มีสติ ซึ่งอันสามคำนี้ Magrood ไม่ได้คิดเองนะคะ เอามาจากคอมเมนต์นะคะ ซึ่งมีผู้ฟังได้คอมเมนต์ไว้นะคะ ในคลิปอยากเล่าในฐานะคนเคยเรียนคอร์สเข็มทิศกับครูอ้อย ที่ Magrood ส่งขึ้นเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะคะ ซึ่ง Magrood ไม่ทราบว่าผู้ที่เขียนคอมเมนต์ ตรงนี้เนี่ยหมายถึงตัว Magrood หรือหมายถึงผู้ที่เรียนเข็มทิศชีวิตคนอื่นๆ หรือหมายถึงใคร Magrood ไม่ทราบนะคะ แต่มันเป็นประโยคที่ชอบมากนะคะ มีเงินมีความคิดแต่ไม่มีสติ จึงขออนุญาตนำมาขยายความต่อนะคะ เหตุที่ชอบคอมเมนต์นี้ก็เพราะว่ามันตรงกับทฤษฎีของ Magrood เลยค่ะ คือทฤษฎีเนี่ยเป็นญาติทางห่างของทฤษฎีนะคะ Magrood เชื่อว่า ธรรมชาติเนี่ยเขาให้มาไม่เหมือนกัน แต่ผลรวมแล้วมันจะเท่าๆกันนะคะ แต่บางทีเวลาพูดเร็วก็จะพูดว่าธรรมชาติให้มาไม่เท่ากัน จริงๆ Magrood เชื่อว่าเขาให้มาไม่เหมือนกัน แต่ผลรวมจะเท่าๆกัน ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเหลือหลาย ลองมาคิดดูนะคะว่าหากธรรมชาติให้มาอย่างนี้ ให้คนคนหนึ่งไม่มีเงิน ไม่มีความคิด ไม่มีสติ ชีวิตคงอยู่ยากเนาะ แต่อันนี้ถือว่าโชคดีนะคะ ที่บางคนมีเงินมีความคิดแต่ไม่มีสตินะคะ โอเคนะคะ ซึ่งโชคดีที่คนส่วนใหญ่เนี่ยจะมี 1 หรือ 2 อย่างจาก 3 อย่างที่กล่าวมาเมื่อกี้ ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยเราจะหามาได้มากกว่า 3 อย่างนะคะ หาเอาอะไรก็ได้ แต่บริบทนี้ขอเล่าแค่ 3 คำนี้นะคะ โชคดีที่คนส่วนใหญ่จะมี 1 หรือ 2 อย่างจาก 3 อย่างนะคะ แต่บางคนเขาโชคดีเขามีต้นทุนดี เขาจะมีครบทั้ง 3 อย่าง อันนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ สำหรับตัว Magrood เองเนี่ยเริ่มต้นจากการไม่มีเงินแต่มีความคิด ส่วนสตินี่มีบ้างไม่มีบ้างนะคะ ดังนั้น Magrood จึงเอาความคิดมาหาสตางค์ พอได้สตางค์พอแล้วก็แบ่งเวลาไปหาสติ คำว่าได้สตางค์พอแล้วไม่ได้หมายถึงมีเหลือเฟือนะคะ ก็คือมีในระดับที่เราคิดว่าตอบสนองความต้องการ ตอบสนองเป้าหมาย ในชีวิตของเราได้ก็พอแล้ว แล้วก็แบ่งเวลาไปหาสติบ้างนะคะ คือหาสตางค์บ้าง หาสติบ้าง คละๆกันไปนะคะ แยกกัน โอเค ก็สติช่วงนี้ที่หาเนี่ยนะคะ ก็หาจากการฟังบรรยายของท่านอาจารย์ประเสริฐอุทัยเฉลิมนะคะ คนที่สนใจ นะคะ ว่ามะกรูดสรุปความได้ว่ายังไงก็ไปดูที่คลิปนี้ได้นะคะ โอเค เมื่อคุยเรื่องนี้กับโปรแกรมเมอร์ท่านหนึ่งนะคะ เขาเล่าให้ฟังว่าในวงการโปรแกรมเมอร์เนี่ยนะคะ ที่สวีเดน เขาจะบอกว่า เวลาคุยกับลูกค้า เขาบอกว่ามีทางเลือก ดังนี้นะ คือดี เขียนโปรแกรมที่ดีถูกต้องนะคะ รวดเร็ว ราคาย่อมเยา แต่ ไม่สามารถให้ได้ทั้ง3อย่างนะคะ คือเราไม่สามารถได้ทั้ง3อย่างจะได้แค่2ใน3นะคะ คืออาจจะได้โปรแกรมที่ดีถูกต้อง เขียนเสร็จเร็ว แต่ก็ต้องจ่ายราคาแพง นะคะ หรือต้องการโปรแกรมที่ราคาถูกราคาย่อมเยา แล้วต้องการให้ดีด้วย ก็คงจะได้เร็วไม่ได้ ก็คงต้องช้านะคะ อันนี้ Magrood คิดว่ามันสอดคล้องกับทฤษฎีของ Magrood นะคะ ว่าเขาเนี่ยให้มาคนละอย่าง แต่ผลรวมมันจะเท่าๆกัน คือจะได้ทุกอย่าง คนนึงจะได้ทุกอย่างไม่ได้หรอก และอีกคนนึงจะขาดทุกอย่าง ก็คงไม่ได้นะคะ คละๆกันไปนะคะ สรุป ถ้าสมมุติว่าเราคิดนะคะ คิดอย่างนี้ คิดตามทฤษฎีนี้นะคะ ว่าเป็นอย่างนี้นะคะ ว่าธรรมชาติเนี่ยเขาให้มาไม่เหมือนกันนะคะ แต่ผลรวมมันจะเท่าๆกัน พอเราคิดได้อย่างนี้นะคะ เราจะยอมรับและพอใจกับสิ่งที่เราเป็น และสิ่งที่เรามีอยู่มากขึ้นนะคะ เพราะเราเข้าใจว่าเฮ้ย อันนี้เราดี อันนั้นเราไม่ดีก็เป็นเรื่องธรรมดา อันนี้เรามี อันนี้เราไม่มีก็เป็นเรื่องธรรมดา คนนั้นเขามีอันนั้นแต่ขาดอันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มันจะทำให้เราพอใจกับสิ่งที่เราเป็นอยู่มากขึ้น แล้วมันจะลดความอิจฉา นะคะ เราจะอิจฉาคนอื่นน้อยลงนะคะ เพราะเรารู้ว่า เฮ้ย เขาก็ไม่ได้สมบูรณ์ เราก็ไม่ได้สมบูรณ์ ก็เป็นเพื่อนร่วมทุกข์ด้วยกันทุกคนนั่นแหละนะคะ แล้วเราจะเห็นอกเห็นใจและให้อภัยในความบกพร่องของคนอื่นได้มากขึ้น ถ้าเราคิดในแนวนี้นะคะว่า ก็มี บางคนมีตรงนี้บางคนขาดตรงนั้น โอเคนะคะ ที่พูดมาเนี่ยนะคะ คือทฤษฎีล้วนๆค่ะ ไม่มีทฤษฎีอะไรมารองรับนะคะ เดาล้วนๆ แล้วก็ไม่ต้องเชื่อนะคะ ที่เล่ามาเนี่ยเป็นแค่คนชอบคิดคนหนึ่งที่ขี้เกียจอ่านหนังสือสอบ ก็เลยมาเว่นเวอร์ทางอินเทอร์เน็ตเท่านั้นแหละค่ะ โอเคนะคะ พบกันใหม่ที่ช่อง YouTube ของ Magrood นะคะ ช่องชื่อว่า Magrood ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ